สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้เอาอะไรมาให้ดู ไม่ใช่พามาทำอาหารนะ ที่เห็นอยู่นี่คือมะม่วงค่ะ อันนี้เป็นสับปะรดส่วนเกิน แต่วันนี้ วันนี้จะเน้นมะม่วง ช่วงนี้มะม่วงสุกเยอะค่ะ เยอะมากกำลังออก แล้วก็เราจะเอามาทำเป็นอาหารพืช พืชที่กินผลผักกินผลทุกชนิดนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผักกินผล เราจะเอามะม่วงนะมาให้เขากิน อย่าเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ เม็ดนี่ก็เดี๋ยวขยำเสร็จแล้วเอาออกไว้ก่อน ป้ากิ๊กคิดว่าทุกทุกบ้านต้องมีมะม่วงกิน และเปลือกเนี่ยจะต้องทิ้งใช่ไหมคะ บางทีก็มีเนื้อด้วย เพราะว่ากินไม่หมด ป้ากิ๊กก็ปอกไว้ให้หลานเมื่อคืน เขาไม่กิน แล้วไม่ได้เก็บเข้าตู้เย็นก็จะเอามาให้ผักกิน แล้วป้ากิ๊กให้ถั่วฝักยาวเนี่ยกินไปสองครั้งละ มานึกได้ ว่าทำไมถั่วมันดกจังเลยอะ่ะ มานึกได้ว่าป้ากิ๊กเอาตัวนี้ละให้เขากิน ทั้งดกทั้งรสชาติดีมากเลยนะคะ พวกมะม่วงเนี่ยมีธาตุอาหารอะไรรู้ไหม มีโพแทสเซียมนะคะ อาหารหลักของพืชมีสามตัวก็คือ เอ็น พี เค N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K ก็คือโพแทสเซียม เขามีตัวท้ายเยอะ ซึ่งตัวท้ายเนี่ยจะทำให้ผักผลไม้ของเราเน่ะติดผลดกแล้วก็มีรสชาติที่ดีนะคะ ถ้าเอาไปใส่โคนต้นเสาวรสแล้วกลบไว้ แต่ถ้าเป็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์เขาก็จะใช้ตัวที่ว่าแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ตัวท้ายเยอะจะทำให้ผลไม้หวาน แต่เราปลูกผักอินทรีย์ เราเอาพวกนี้ช่วยนะคะ เอาไปกลบไว้จะทำให้ผักผลไม้ของเรามีรสหวาน รสชาติอร่อย ติดผลดกนะคะ ทีนี้วิธีทำให้เขากิน ถ้าเขาได้กินตัวนี้จะทำ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะบอกว่าทำไมบางคนอาจจะงงอยู่นอกจากรสชาติแล้วนะ คืออย่างนี้ พวกไอ้ฟอสฟอรัสเนี่ยนะคะ เวลาพืชได้กินนะ เขาจะนำแป้ง เดี๋ยวตัวเนี้ย แป้งพวกโปรตีน เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำตาลนะคะ ไปเป็นแป้งเป็นโปรตีน ไปให้พืชกินนะคะ เขาก็จะเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะ ของฝักของผล แล้วก็ทำให้ลำต้นของเขาเนี่ยแข็งแรงไม่อ่อนปวกเปียก ผักชนิดอื่นก็เหมือนกัน เป็นพริกเป็นมะเขือนะคะ ลำต้นก็จะแข็งแรงไม่อ่อนปวกเปียกนะ เขาจะสังเคราะห์แสงเนาะ น้ำตาล แป้ง โปรตีน แล้วก็เอาเคลื่อนย้าย นะ จากใบเนี่ย ที่อยู่ตามใบเคลื่อนย้ายเอาไปสู่ผล ทำให้ผล อ้วนใหญ่ดกผลผลิตเยอะ รสชาติดี ลองดูนะ ป้ากิ๊กก็ลืมไป ตัวเองเอามาใส่ประมาณสักสองครั้งแล้ว แล้วก็ไปเห็นคนอื่นเขาทำว่า เขาบอกว่าดกดีมาก รสชาติดีมาก อ๋อ มานึกได้ มานึกได้อันนี้มันงอ เพราะว่ามันซุกอยู่ในในนี้นะคะ เราจะต้องเอาออกมาเนี่ยเนี่ย ป้ากิ๊กมานึกได้ว่า อ๋อ เราช่วงนี้มะม่วงสุกออกเยอะ เราเอาไปใส่โคนต้นเขาสองครั้งละ เที่ยวนี้ก็จะพามาทำนะคะ เนี่ย เราได้มามากน้อย เราก็เอามาผสมน้ำ ไม่จำกัดว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็กะเอากันละกัน ต้นไม้เราเยอะเราก็ใส่น้ำเยอะหน่อย แล้วก็หรือไม่ก็หามะม่วงมาเพิ่ม เราก็ขยำขยำเอาน้ำไปรดนะคะ ส่วน เปลือกเนื้อที่เราขยำไม่ได้แล้ว เราก็เอาไปกลบกลบในนั้นล่ะค่ะ ส่วนอันนี้มันแข็งเม็ดมันนะไม่เอานะคะ ก็จะเอาไปทิ้งถังขยะเนาะ เอาใส่ไปก็ไม่ย่อยสลายไม่มีอะไรละ แล้วก็เอาแต่ เปลือกนี่แหละไปฝัง
ถ้า
ขยำขยำ
ถ้าไม่กบแมลงวันจะมา
อืม ที่ให้เอาไปกลบก็คือ กันแมลงวันและอีกอย่าง ลืมเอาน้ำส้มควันไม้ไม่น้ำส้มควันไม้ป้ากิ๊กหมดนะคะ อันนี้เป็นสารสะเดา สารสะเดาใส่ไป ไล่แมลงนะคะ ไม่ให้มารบกวน เราก็ขยำมาออกอย่างนี้ เดี๋ยวเอาไปเอาฝังในนั้นล่ะค่ะ ฝังดิน กระถางของเรานั่นแหละ ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าน้ำเนี่ย เนาะ เวลาเรารดพืชเขาก็จะได้ดูดซึมเข้าไปง่ายๆเร็วๆ ได้กินเร็ว เพราะว่าเขาติดฝักติดผลแล้วเนาะ มีผลแล้วเราก็ให้เขากินเร็วๆ โตเร็วๆ นะ รสชาติก็จะได้อร่อยอร่อย เอาไปใส่แตงกวา แตงกวาก็ไม่จืด ก็จะมีรสที่กลมกล่อมนะคะ แตงกวาไม่ได้เป็นผลไม้หวาน แต่รสชาติจะดีค่ะ รสชาติจะอร่อย จะไม่จืด ทีนี้เราก็เอาไปรดเลยนะคะ เนี่ย รดให้เขากิน โอ้ยจะพาเดินไปดูด้านนู้นด้วยถั่วฝักยาวป้ากิ๊กทำไมมันอลังการอย่างนี้ก็ไม่รู้ เมื่อวานเก็บไปกำหนึ่งค่ะ เก็บไปกำหนึ่งเอาไปผัดเผ็ด โอ้โห ถั่วอินทรีย์มันอร่อยสุดๆเลยจริงๆ เนี่ย เก็บได้แล้วนะคะ เราไม่ต้องเอาบวม เราไม่ต้องเอาใหญ่นะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวบวมไม่อร่อย
อืม เมื่อวานเก็บไปก็ไม่เยอะนะ ประมาณเจ็ดแปดฝัก แต่วันนี้ก็โตขึ้นมาเยอะละ ดู สวยไหม คุณลุงบอกว่ามันระพื้นแล้วมันก็จะงอ ป้ากิ๊กปลูกครั้งแรกไม่ได้ทำค้างไม่คิดว่าเขาจะเยอะขนาดนี้เนาะ พอจะทำค้างเขาขดอยู่ในเนี้ยแล้วก็ไม่กล้าดึงขึ้นไปกลัวลำต้นเขา กลัวเถาเขาขาดอะป้ากิ๊กก็เลยไม่ดึงก็มัดเฉพาะส่วนยอดขึ้นไป โอ้โหตายแล้ว ปลูกถั่วฝักยาวไม่เคยได้ดกขนาดนี้เลย ใครไม่ปลูกนะคะใช้เวลาน้อยมากแค่เดือนนึงก็เดือนเศษๆก็ออกดอกละ ไปดูด้านนู้นโอ้ดกจริงๆค่ะ อันนี้ป้ากิ๊กก็จะไปกลบในดินนะคะ คุณลุงเดินมาทางนี้ ดู ไม่ใช่พูดเล่นๆนะคะ ดกอลังการจริงๆโอ้โห เนี่ยอันนี้ฝักใหญ่เอาออกละ
อันนั้น
ฝักเล็กเขาจะได้โตเนาะคัดเอาฝักตัวโตออก
สองฝักเลย
อือสวยอันนี้มันเล็กอยู่พ่อเนี่ยเอาไว้ให้โตหน่อย
พรุ่งนี้
นะคัดเอา
ได้แล้ว
มันคู่กันเราก็คัดเอาเนาะอีกฝักที่เหลือเขาก็จะได้โตพรุ่งนี้ก็เก็บได้ต่ออีก ก็เราก็มาเก็บทุกวันทุกวัน แค่อยู่หน้าบ้านป้ากิ๊กนี่เองไม่ได้อยู่สวนไกลเนาะ
ได้แล้วที่จับไปปล่อยไปละ อันนี้เออ
อันนี้เหรอ
กำลัง สาวๆ
อันนี้อีกฝักอันนี้อันนี้สองเลย ไปเลย โอ้โห ตายปลูกถั่วฝักยาวอะไรอลังการขนาดนี้ ปลูกเล่นๆนะเนี่ยใส่ล้อยางสองล้อแล้วก็มีถุง มีมีถุงปุ๋ยสองลูกค่ะ เนี่ยน่าปลูกจังเลยเนาะ อย่าลืมนะคะ ใครมีมะม่วง เอาให้ผักกินผล หน้านี้มะม่วงเยอะอย่าไปทิ้งค่ะ อย่าลืมนะใครมีน้ำส้มควันไม้ก็ใส่น้ำส้มควันไม้ใครมีสารสะเดาก็ใส่สารสะเดา ไล่แมลง เนี่ยมีแค่เนี้ยสามสี่กระถาง เราไม่ได้ใช้เยอะ โอ้โหอลังการ อ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปเอาเสียมเล็กๆมาคุยแล้วก็กลบลงไปข้างล่าง กันตัวอะไรมาคุยเนาะ เป็นไงคะ อยากกินไหม <laughs> อยากกินปลูกนะคะ ถั่วอินทรีย์ที่วันนี้ก็คือให้ดูถั่วอย่างเดียวที่จริงอยากจะให้ดูแตงด้วยนะแตงเมื่อวานป้ากิ๊กเก็บได้เยอะหลายลูกแล้วไปต้มจืดได้หม้อหนึ่งเลยค่ะต้มจืดแบบปอกเสร็จก็ลูกหนึ่งตัดเป็นครึ่งครึ่งครึ่งเอาไปตุนให้เปื่อยเลยนะคะต้มจืดรวมมิตรใส่หลายๆอย่างอร่อยมากแจกบ้านลูกด้วยนะคะ มีผักอินทรีย์กินให้เพลินค่ะ โอเคนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์หรือว่ากระตุ้นสำหรับคนที่อยากปลูกผักอินทรีย์นะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้ยกป้าย ย้อนไปดูเมื่อวานกันแล้วกันนะ ป้ายป้ากิ๊กขี้เกียจยกทุกวันเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ